วไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะแก
ผู้โดยสารขาออก ไปแล้วทุกคนเจอกันที่อเมริกาจ้า กูไม่ได้ไป สวัสดีทุกคน ตอนนี้ถึงที่ กาตาร์สนามบินเรียบร้อยแล้ว ดูหรูดูแพง แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนต่อ คือ มันสวยเกิน แป๊บนึงนะ ตอนนี้ เอ่อ สี่ทุ่มแล้ว ก็รอต่อไป เครื่องออกต่อไปก็คือเที่ยง คือตีหนึ่งครึ่ง รอสามชั่วโมง เมื่อกี้ได้ทำการ เอ่อ แปรงฟันและ เอ่อ โกนหนวดเป็นที่เรียบร้อย เพื่อความน่ารัก แบบ ปีนี้มา feel เด็กเอเชียนะ เพราะว่า เด็กจริง ดูผม ผมสั้นมาก แต่ว่าปีที่แล้วนี่เอาเลยเต็มที่ เป็นแบบปีแรกไง เออ แต่ว่าปีนี้ก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้น เนื่องจากว่าเป็น feel แบบลุคเด็กเอเชียตัวเล็กอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปจ้า หวัดดี <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรระหว่างรอขึ้นเครื่อง ก็เลย เดินเล่นไปทั่ว เพราะว่าสนามบินสวยมาก แต่เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ อยากไปเกตละ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปเกตอะไร เอาจริงๆนะสนามบินกาตาร์สวยมาก เอา อ่ะ เอาไม่จริงก็ได้ มันก็ปกติ แต่รู้สึกว่าก็สวยอยู่ เพราะว่ามีต้นไม้อยู่ตรงกลาง แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะคิดว่าอาจจะอัดคลิปจาก iPhone มากขึ้น เพราะอยากได้ใหม่ เมมจะได้เต็มไวๆ นี่นี่นี่อวดลุค AirPods ลุค AirPods ลุค feel เด็กเอเชียตัวเล็กๆ <laughs> เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยคือไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คนเยอะมาก รอบๆเลย รอบๆตัว แต่ว่า I don't care Boston <laughs> ไม่ก็มีการ์ดดูอยู่อะไรเงี้ย แบบมองอยู่ข้างหลังว่าเออ อันนี้มันทำอะไร อะไรแบบนี้ ก็ถ่ายคลิป เพราะว่าให้ทุกคนดู สองนาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูบอร์ดก่อน แล้วเจอกันครับ ฮัลโหล ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่เกตเรียบร้อยแล้ว เกตอยู่ ซี สอง สรุปว่า สรุปว่าอยู่ ซี สอง ก็คือ เกือบสุดสนามบิน มีตัว C นะ แค่ตัว C มีน่าจะร้อยกว่าเกต อันนี้อยู่ ซี สอง เกือบสุด เกือบต้น เมื่อกี้อย่าเรียกว่าเดินมา ให้เรียกว่า พุ่ง พุ่งมา ก็เลย ตอนนี้ง่วงละ เตรียมตัวนอน เอาจริงสนามบินกาตาร์ที่บอกว่าเหมือน ที่บอกว่าเหมือนสิงคโปร์อะ ไม่จริง เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาใช่ปะ พุ่งมา เมื่อกี้พุ่งมา เห็นรถไฟวิ่งผ่านหัวไป พูดเป็นเล่น รถไฟวิ่งผ่านหัว รถยนต์ขับในสนามบินได้ พูดเป็นเล่นนะ ประเทศน้ำมันเขารวยนะ เอ้ย ประเทศนี้มีน้ำมันปะ ไม่รู้ ถือว่า ไม่รู้ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวขอพักก่อน เดินมาไกลเกิน แล้วเจอกันบนเครื่องจ้า นอนละ บ๊ายบาย เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อย ก็คือเป็นห้อง Airbnb เหมือนเดิม เหมือนกับปีที่แล้วเลย ก็สภาพห้องก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะสะอาดมาก ซึ่งวันนี้เรามาก่อนเวลาใช่ปะ แต่เจ้าของบ้านก็บอกว่าเออเข้ามาอยู่ก่อนได้ แล้วเขาก็มาทำความสะอาดให้อย่างเยี่ยมยอด ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวขอพักก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ปิ้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่นิวยอร์ก แล้วก็ กำลังมองดูอยู่ว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นพวก merch ต่างๆ ใช่ปะ ไม่ใช่ เป็นของต่างๆ อย่างเช่นแบบ ถุงเท้า หรือจะเป็นลูกอมต่างๆ ก็มีแบบ custom ลูกอมก็มีอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง เราก็กำลังเดินดูอยู่ว่ามันมีอะไรบ้าง ทุกคนแก้วน่ารักมาก แบบ เหมาะกับการเอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงานที่สุด สีสวยมากเลย อันเล็กก็มีนะ แบบว่า ไซส์เล็กลงมาหน่อย ซึ่งตรงนี้มันอยู่ชั้นสองใช่ไหม เราก็จะมองเห็นตัว บริเวณ Times Square ที่แบบว่า ใกล้ชิดมาก นี่ นี่ขวดแบบนี้น่ารักมาก กำลังพอดี แล้วสามารถแบบว่า มีความลดราคาอะไรอย่างงี้ด้วย ดีมาก น่ารักสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรแบบนี้ อย่างเช่นที่เปิดขวดหรือว่าเข็มหมุด ก็จะ มีขายด้วยเหมือนกัน แต่เข็มหมุดแอบแพงไปหน่อยนะ ตั้งเจ็ดเหรียญ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าจะมาก็ต้องซื้อหรือเปล่า แต่ที่สำคัญเรามีนี่ให้ทุกคนดู เค พี เอ็ม แอนด์ เอ็ม <laughs> ปั่นจัด ทุกคนคือ ตึกเตารีดปีที่แล้วมา ก็ยังซ่อมอยู่ ปีนี้ก็ยังซ่อมอยู่ แต่ปีนี้นั้น ครั้งนี้เราจะมาที่ แล้ว ปีนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรหรือเปล่า แต่ว่าเข้ามาแล้วในปีที่สอง เราก็ต้องรอลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร อ่า กลับไปดูข้างในดีกว่าว่าจะเจอเพื่อนเก่าหรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วเราได้เจอเพื่อนที่นี่ด้วย สวยมาก มันเรียกร้องอีกแล้ว มันเรียกร้องอีกแล้ว สวยมาก เป็นกรอบทอง นี่ นี่ ข้างในเป็นสมุดโน้ตนะทุกคน แต่ว่าคุณภาพก็คือ สวยจึ้ง เล่มนี้ราคาอยู่ที่ อ้าว Made in China เล่มนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ก็โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาดู ทุกคนตอนนี้เราเจอกับ เอลฟ์ ซึ่งคิดว่าอาจจะได้เอากลับบ้านไปด้วย มันน่ารักนะ แล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่กับบัตเตอร์เบรกแล้วจ้า คือรสชาติเหมือนเดิม เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่า ไอ้ที่มันเป็นขาวๆอยู่ข้างบนน่ะ ของร้านเนี้ยมันคือไอศครีมที่แบบไม่ค่อยเย็นแต่ว่าอร่อยมาก ซึ่งนี่มากินเป็นปีที่สองใช่ปะ แล้วก็เป็นแก้วแบบใหม่ แก้วปีที่แล้วก็ยังเก็บไว้อยู่ที่บ้าน แต่ว่าปีนี้เป็นแก้วแบบนี้ ซึ่งสามารถเอากลับไปล้างแล้วเอากลับไปได้เลย สิบสาม ดอลลาร์ ตอนนี้มาพักที่ ร้านอาหารไทย ไง อาหารไทย ตอนนี้อยู่นิวยอร์ก แทบจะทำตัวเหมือนอยู่ประเทศไทยเลย คือ วันนี้ชิลมาก ไม่มี plan คืออยากไปไหนก็ไป เห็นใน map ปุ๊บ น่าไปก็ไปเลย ตอนนี้กำลัง สั่งอาหารอยู่ แล้วก็กำลังรอ รอเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราดูอาหารกันดีกว่า เพื่อน มันเยอะไปปะ แกว่ามันเยอะไปไหม แกว่ามันเยอะไปปะ แล้วจะกินหมดไหมอะ ทุกคนคือ พยายามกินแล้ว พยายามแล้วจริงๆ แต่ว่า สภาพ อันนี้คือกินแบบนานมากๆแล้วนะ แบบน่าจะสัก เกือบชั่วโมงนึงแล้วอะ คือนั่งพยายามเข้าไป แล้วมันก็หมดไปแค่เนี้ย ดูจากตอนแรก ซึ่งน่าจะคิดว่าเอาต้องห่อกลับบ้านแน่นอน โอเค เดี๋ยวขอ ขอตัวห่อกลับบ้านก่อน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามบินเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับน้องดอบบี้ ก็เดี๋ยวจะไปนั่งรอที่เกตหรือจะไปหาของกินก่อนสักหน่อยสักนิด เพราะว่าหิวมากไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงไปนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถึงที่ทำงานแล้ว คลิปนี้มาแบบสั้นๆจอยๆ เนี่ยจะถึงเกตแล้ว ก็นั่งรอชิวๆ เจอกันที่ต่อไปไม่รู้ที่ไหน